สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาติดตามความน่ารักของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกันนะครับ ซึ่งย้อนกลับไปช่วงปีใหม่ 2566 บุ๋มบิ๋มก็ได้มีการทำคลิปอวยพรแฟนๆวอลเลย์บอลของเธอด้วยนะครับ แล้วก็ได้มีการบอกว่าปีหน้าอยากให้แฟนๆทุกคนรอติดตามนักตบสาวไทยด้วย เพราะว่ารายการแข่งนั้นหนักอยู่นะ บุ๋มบิ๋มก็บอกแบบนี้นะครับ มาร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเราเก็บคะแนนให้ได้เยอะๆนะครับ ทุกรายการมีส่วนสำคัญครับ ที่จะส่งผลต่ออันดับโลกของเรา และก็ทำให้ลุ้นไปโอลิมปิกได้เหมือนกัน เชื่อว่านักตบสาวไทยของเราแต่ละคนกลับมาปีนี้ น่าจะดุเดือดกว่าปีที่แล้วอีกครับ เชื่อว่าสาวไทยของเราสุดแกร่งแน่นอนครับ
อย่าลืมเชียร์พวกเรานะคะวอลเลย์บอลทีมชาติไทยด้วยนะ ปีนี้ก็ หนักทั้งปีอยู่นะ ก็อยากจะขอกำลังใจจากแฟนๆทุกคนนะคะ ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ และพวกเราก็จะส่งต่อความสุขไปให้แฟนๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย